ตำบลบึงยี่โถศูนย์ที่2วัดเขียนเขตนะครับรายนามมีดังต่อไปนี้นะครับเด็กชายณัฐนันท์โสพลเด็กชายปุณวิทย์นะครับภูมิเพชรเด็กชายภูผาหยดย้อยนะครับเด็กชายวรัญยูโตระพิมายเด็กชายสหพรสุนทรชัยเด็กชายอธิวานะครับอินทรนำไพเด็กหญิงณชนกสิริโชคนะครับเด็กหญิงปนัดดายานะครับศรีสุดาเด็กหญิงปพิชาชราชิตนะครับเด็กหญิงมลดาเต็กกวนเฮงนะครับเด็กหญิงรพัฒรดานะครับคำพองเด็กหญิงเหมือนฝันเกิดมากมีนะครับนี่คือหนูๆน้องๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบึงยี่โถศูนย์ที่2วัดเขียนเขตนะครับ ข้างหน้านะครับมาถ่ายรูปได้นะครับมาถ่ายรูปได้นะครับวันนี้ช่างภาพเยอะนะครับผู้ปกครองมาตั้งแต่เย็นนะครับพาหนูๆน้องๆมาแต่งตัว นะครับ
มิวสิก
ข้างบนพร้อมแล้วให้สัญญาณด้วยนะครับ
โอเค สู้ๆ อยู่ตรงนี้นะ
โอ้โหมีร้องไห้ด้วย
ตัวนะ นักเรียนทำยังไงคะ1 2 3สวัส
ดีค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับหนูๆน้องๆนะครับจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบึงยี่โถศูนย์ที่2วัดเขียนเขตขอเชิญรับชมรับฟังหัตถาของพิภพจบสากลได้เลยนะครับ
ซอย ขอดังๆหน่อยได้ปะ ยิ้ม แตงโม แตงโมยิ้มค่ะแตงโม ยิ้ม ไปแล้วยิ้มค่ะ
ขอเสียงตบมือดัง